เฮ้ยจริงด้วยเหรอป๊อป
เฮ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งจริงด้วย แล้วแกจะไม่มาช่วยพวกฉันขายเกี๊ยวทอดแล้วเหรอ
ฉันมีเงินตั้งสิบสองล้าน จะมาให้ยืนขายเกี๊ยวทงเกี๊ยวทอดลำบากตากลมตากแดดแบบนี้ไม่เอาหรอกจ้ะ
เผาๆบ้างก็ดีนะแกฉันรู้ว่าแกมีเงินเยอะ
ไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันหรอกนะห่วงแต่ตัวพวกแกเองดีกว่าเนาะ
เกี๊ยวทอดเด้อครับเด้อเกี๊ยวทอดเด้อเศร้าบาท ฮอนฮอนเด้ จับสวยๆ เกี๊ยวทอดไหมครับ
อ๋อ
เฮ้ย
คุณ เป็นไรปะคะน่ะ
คุณครับ
เฮ้ย นี่ป๊อปนี่
หวาน โด
งั้นไปนั่งก่อนดีกว่าไป ไงแกมา เป็นลมแบบนี้ได้ล่ะ
ฉัน ไม่ได้กินข้าวมาสามวันแล้วอ่ะ ฉันเพิ่งขึ้นมากรุงเทพเพื่อมาหางานทำ แต่ว่า โดนคนขโมยกระเป๋าตังค์แล้วก็พวกเสื้อผ้าโทรศัพท์ไปหมดเลยอ่ะ ฉันก็เลยเป็นแบบที่พวกแกเห็นนี่แหละ
โอ้ย แกนี่โชคร้ายจริงๆเลยนะเนี่ย
แล้วแบบนี้ แกจะเอายังไงต่ออ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เงินก็ไม่มีกะว่าจะกลับบ้านไปตั้งหลักก่อนแต่ก็ ไม่รู้จะกลับยังไงอะ
โอ้ยเรื่องนั้นค่อยว่ากันที่หลังแล้วกันแต่ตอนนี้ฉันว่ากินอะไรรองท้องก่อนไหมเนาะจะได้ดีขึ้น
ไปเอาสิไปไปไปเอาไป โอ้คนเรามันโชคร้ายแล้วได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม กินก่อน
เออค่อยๆดิ เดี๋ยวก็สำลักหรอก ติดคอทำไงเนี่ย อืมค่อยๆกินก็ได้เดี๋ยวติดคอ อ๋อสงสัยหิวจัด อืม
ฉันขอบใจพวกแกมากเลยนะ แล้วนี่ พวกแกขายเกี๊ยวอยู่ที่นี่เหรอ
อืม ก็ขายมาหลายปีแล้วนะ
เอา จะว่าอะไรไหมอ่ะถ้าฉันจะขออยู่กับพวกแกก่อนอ่ะ คือจะให้ฉันช่วยขายของอะไรก็ได้นะฉันขอแค่มีที่นอนก็พออะ
ได้สิ แกมาอยู่กับพวกฉันก่อนก็ได้ มาช่วยกันขายเกี๊ยวเนี่ยแหละ ไม่เป็นไรหรอก
ขอบใจพวกแกมากเลยนะ ถ้าฉันตั้งตัวได้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปหาเช่าห้องอยู่เอง
อิ่มยัง กินต่อก็ได้นะ
มาจ้า เกี๊ยวร้อนๆค่ะ เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆเลยนะ เกี๊ยวจ้า เฮ้ย โอเค เดี๋ยวฉันมานะ
เมื่อกี้แม่ที่ขับมอเตอร์ไซค์มาสั่งเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
เอ้ย จำไม่ได้เฉยเลย เดี๋ยวแม่เขามากี่โมงนะ
น่าจะ อีกสักพักมั้งรอ
เอองั้นเดี๋ยวค่อยก็ได้ จะได้กรอบ
โอ้ยเยป๊อป นี่แกซื้อลอตเตอรี่มาตั้งเยอะตั้งแยะวะเนี่ย
โอ้ย ก็จะได้ลุ้นหลายใบไง
เดี๋ยวนะ แล้วนี่ แกไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อวะ
อืม ก็เงินในกระปุกไง
ฮะ เงินในกระปุกนั่นมัน เป็นเงินทุนซื้อเกี๊ยวของพวกเรานะ
อืม นี่ พวกแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ถ้าฉันถูกรางวัลมาเนี่ย เดี๋ยวฉันคืนแกให้
นี่ แล้วถ้ามันไม่ถูกล่ะจ๊ะจะทำไง
นี่ ดู แก หัดพูดให้มันเป็นมงคลหน่อยได้ปะ
แล้วถ้ามันเป็นอย่างที่โดพูดอะจะทำยังไงแล้วเราจะเอาทุนที่ไหนไปซื้อเกี๊ยวมาขายอีกอะ
เออ เอาเป็นว่าแกเชื่อฉันได้เลย เพราะว่าฉันเนี่ยมีลางสังหรณ์ว่าจะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่
สาธุ
สา ธุ
สาธุ
ฉันประชดอย่ะ
อย่าลืมเอาเกี๊ยวใส่ถุงให้ป้าเขาด้วยอ่ะ
เออเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
เออดิให้ ให้ป้าที่มา แต่ว่าแกเอาชุดละสาม
พวกแก ฉันถูกหวย ฉันถูกหวย ฉันถูกหวยแก ฉันถูกหวย
แหม กรี๊ดดีใจอย่างกับถูกรางวัลที่หนึ่งตกใจหมด
ก็ใช่ ฉันถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบสิบสองล้านแก
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนไหน
จริงปะเนี่ยไหนขอดูหน่อยดิ
ไหนไหน เฮ้ยจริงด้วยเหรอป๊อป
เฮ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งจริงด้วยอ่ะโด เฮ้ยแกดีใจด้วยนะ
นี่ป๊อปดีใจด้วยนะแก
รวยแล้วเว้ยรวยกับเขาสักทีด้วย
เฮ้ยต่อไปนะฉันจะไม่ต้องมานั่งลำบากขายเกี๊ยวทอดร้อนๆอีกต่อไปแล้ว ทำสัญญาว่าก็ ไงอะต้องทำไงอะต้องทำไง เอาขึ้นเอาขึ้นเงินขึ้นเงินขึ้นขึ้นเงินเดี๋ยวฉันมาเดี๋ยวฉันมา
ขายเกี๊ยวทอด มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอแก
อืม มันน่าจะลำบากแก สภาพ เฮ้ยเกี๊ยวป้าลืมไปเนี่ยโอ้โห
โอ้โหป๊อป รถสวยเชียวนะซื้อใหม่เลยเหรอ
ใช่พอดีว่าฉันซื้อรถมาสองคันอะวันนี้เอารถยนต์มาแล้วก็อีกคันนึงเนี่ยเป็นมอไซค์ป้ายแดงเลยนะอ๋อแล้วนี่ฉันซื้อบ้านแล้วด้วยนะเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ยฉันจะย้ายเข้าไปอยู่ละ
โหทำไมแกซื้ออะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะ
ก็คนมันรวยอะนะนี่ก็ว่าจะไปซื้อมือถือสักสองเครื่องกระเป๋าแล้วก็รองเท้า
เผาๆบ้างก็ดีนะแกฉันรู้ว่าแกมีเงินเยอะแต่ถ้าจะใช้เยอะขนาดเนี้ยมันจะหมดได้นะ
อ๋อยนี่ไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันหรอกนะ ห่วงแต่ตัวพวกแกเองดีกว่าเนาะ อ๋อและนี่ วันนี้ฉันไม่นอนบ้านแกนะฉันจะไปนอนโรงแรมคืนละหมื่นหนึ่งอะพอดีว่าบ้านพวกแกมันร้อนไม่มีแอร์ฉันนอนไม่ค่อยหลับ
แล้ว แล้วแกจะไม่มาช่วยพวกฉันขายเกี๊ยวทอดแล้วเหรอ
โอ้ยพี่หวาน ฉันน่ะไม่ใช่ป๊อปคนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะฉันมีเงินตั้งสิบสองล้านจะมาให้ยืนขายเกี๊ยวทงเกี๊ยวทอดลำบากตากลมตากแดดแบบนี้ไม่เอาหรอกจ้ะอ๋อ แล้วนี่ฉันก็ว่าฉันจะอยู่เฉยๆสักปีหนึ่งอะนะ
ฮะ นี่แกอยู่ว่างๆปีนึงเลยเหรอ ยังไงก็บริหารเงินดีๆแล้วกัน ซื้อรถซื้อบ้านซื้อทุกอย่างแล้วอะ แล้วแกเหลือเงินกี่ล้านล่ะ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณห้าล้านแต่ว่าฉันมีบ้านฉันมีรถ มีทุกอย่างเป็นของตัวฉันเองก็ไม่ต้องมีหนี้มีสินอะไรนะก็อยู่แบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ลำพังพวกแกเนี่ยขายแค่เกี๊ยวเนี่ยอย่ามาสอนอะไรฉันเลยเนาะ ฉันจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยมันก็เรื่องของฉัน
ฉันไม่ได้สอน พวกฉันสองคนก็แค่เป็นห่วงแก แล้วก็หวังดีกับแกนะเว้ยเนี่ย
หวังดี หรือว่าอิจฉากันแน่ฮะ นี่ ก่อนจะหวังดีกับคนอื่นเนี่ยเอาตัวเองให้รอดก่อนเนาะ ทุกวันเนี้ยยังขายแค่เกี๊ยวทอดอยู่เลย อ่ะแล้วก็เอาเกี๊ยวให้ฉันด้วยนะ แจ็คพอตแตกอุ้ยทำไมได้เงินเยอะขนาดนี้เนี่ย
แกตื่นเต้นอะไร อย่าบอกนะว่าแกถูกรางวัลที่หนึ่งอีกแล้วอะ
เปล่าหรอก ฉันก็แค่ ลงทุนตามภาษาคนรวยอะไรอย่างเงี้ย
ป๊อปแกลงทุนอะไรหรอ ทำธุรกิจอะไรอะ ให้พวกฉันสองคนไปเป็นลูกจ้างได้ไหม
บอกพวกแกไปเนี่ยพวกแกก็ไม่รู้หรอก นี่พวกแกรู้ปะฉันลงทุนไปแค่แสนเดียวได้กลับมาตั้งหลายแสนแน่
ป๊อป นี่ แกเล่นพนันออนไลน์เหรอ
นี่ เขาเรียกว่าการลงทุนที่มีผลตอบแทนแบบคุ้มค่าอะ เอางี้ไหม พวกแกสนใจปะล่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยฉันเหลือตังค์ประมาณห้าล้านใช่ไหมที่บอกพวกแกเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เพิ่มมาเป็นสิบล้านแล้วจ้ะ
ป๊อป แกได้เยอะแล้วนะเว้ยฉันว่า แกเลิกเล่นเถอะ เงินตั้งสิบล้านแกใช้ได้ทั้งชาติแล้ว
นี่ ฉันจะบอกให้นะนี่ขนาดฉันเพิ่งเล่นนะเนี่ย ฉันยังได้ตั้งหลายล้านแกจะให้ฉันพอแค่นี้ได้ไงฮะ
โชคไม่ได้เข้าข้างแกตลอดนะ ถึงมันจะได้มาง่ายๆตอนเนี้ยแต่สุดท้ายมันก็เอาคืน
ใช่ วงการเนี้ย มันไม่ยอมเสียเปรียบเราหรอก ถ้าเราหยุดเล่นได้ เราก็ชนะมันด้วย
นี่ พวกแกอย่ามาขัดลาภกันได้ปะ อ๋อ หรือว่ายังไง อิจฉา เห็นฉันได้เงินเยอะรวยขึ้นรวยขึ้นต่างจากพวกแกที่ขายเกี๊ยวทอดงกๆแบบนี้ใช่ปะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะป๊อป ตอนนี้แกก็รวยแล้วมีเงินตั้งเยอะตั้งแยะแล้วอ่ะแค่นี้แกก็ใช้สุขสบายไปทั้งชาติฉันว่าแกพอเหอะ
ถ้าไม่ได้อิจฉา ก็ไม่ต้องมาห้ามฉันเล่น ต่อไป ฉันจะรวยรวยรวยกว่านี้อีก
ฉันถือว่าฉันเตือนกันแล้วนะ
โอ๊ยอะไรวะเนี่ยเสียไปตั้งสามล้านแล้วอะ โอ๊ย เหลือเงินแค่ห้าล้านเองอะ ไม่ได้ละ รอบนี้ฉันจะเอาเงินฉันคืน เติมก่อนนะ อืม ห้าล้านไปเลยเอาให้หมดบัญชี โอ๊ย โอ๊ยหมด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 ไม่เหลือแล้ว เงินฉัน ฉันจะเอาเงินกลับคืนมาให้หมดเลย เหลือบ้าน รถ ฉันจะขายให้หมดคอยดูนะ ฉันจะเอามาเติมฉันจะเอาคืนให้หมดเลย
ป้าสั่งกี่กระปุกเนี่ยสาม
หวาน โด
อ้าวป๊อป ทำไมแกเดินมาแล้ว ทำไมสภาพเป็นแบบนี้มีรถทำไมไม่ขับรถมา
นั่นดิ
ฉัน ขายรถขายบ้านไปหมดแล้วอะแกฉันไม่เหลืออะไรแล้วอะ
อะไรนะ นี่เงินเป็นสิบสิบล้านเลยนะเว้ย ยังไม่ถึงสามเดือนแกใช้หมดแล้วเหรอ
อย่าบอกนะ ว่านี่ แกเสียพนันออนไลน์อะ
ยังไม่เหลืออะไรแล้วอะพวกแกฉันฉันหมดตัวฉันฉันไม่เหลืออะไรฉันไม่เหลือใครฉันไม่อะไรเลยแต่ตอนนี้แค่ไม่ไม่เหลืออะไรเลยอะ หมดตัวหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรนะแก แกมาขายเกี๊ยวทอดกับพวกฉันก็ได้ ไปเข้าบ้านก่อน
โอ้ย